ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมความถูกต้องให้กับข้อมูลนะครับ หรือเรียกว่า Data Integrity นะครับ โดยทั่วไปนะครับ ข้อมูลภายในฐานข้อมูล จะมีจำนวนค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากฐานข้อมูลประกอบไปด้วยหลาย ๆ relation ซึ่งข้อมูลในแต่ละ relation นั้นนะครับ มีความเกี่ยวข้องกัน ดังนั้น จึงมีโอกาสที่มีข้อมูลที่จัดเก็บอยู่ในภายใน relation เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง อย่างเช่นจำนวนสินค้าในคลังสินค้าที่มีจำนวนติดลบเป็นต้นนะครับดังนั้นนะครับ จึงต้องมีการกำหนดขึ้นมาเพื่อควบคุมความถูกต้องให้กับข้อมูลเรียกว่านะครับ integrity นะครับ integrity นะครับอ่า integrity นะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ integrity rule นะครับ integrity rule หมายถึงกฎเกณฑ์และข้อจำกัดต่างๆนะครับ ที่กำหนดขึ้นเพื่อควบคุมให้กับข้อมูลภายในฐานข้อมูลที่มีความถูกต้องตามความเป็นจริงอยู่เสมอนะครับ ซึ่งนะครับแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับก็คือ หนึ่ง นะครับ Database Specific Integrity Rule นะครับ สอง นะครับ General Integrity Rule นะครับ ต่อไปนะครับเป็นหัวข้อที่ สอง Key นะครับ เนื่องจากข้อมูลที่จะเก็บนะครับอยู่ใน relation ที่แตกต่างนะครับ จะสามารถนำมาอ้างถึงกันได้นั้นนะครับ ข้อมูลในแต่ละ relation ที่ถูกอ้างถึงจะต้องมีจะต้องประกอบไปด้วย tuple ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือนะครับ จะต้องเป็น tuple ที่มีค่าของ attribute หรือชุดของ attribute ที่ทำให้ข้อมูลในแต่ละ tuple ของของ relation นั้นนะครับ มีค่าที่ไม่ซ้ำกันนะครับ อย่างเช่น กรณีที่ลองสักครู่นะครับ อย่างเช่น กรณีที่ต้องการทราบรายชื่อลูกค้า ที่ชื่อว่าสมชายนะครับ เพื่อจะนำมาพิมพ์ในข้อมูลต่างๆใน relation นะครับ เราจะต้อง เราค้นหาก่อนนะครับ ตอนแรกนะครับ เราพิมพ์ชื่อลงไปว่าสมชายนะครับ จะปรากฏใน Customer คำว่าสมชายสองคนนะครับ คือนี่กับนี่นะครับ จะปรากฏคำว่าสมชายสองคน ซึ่งมีสองคนนะครับ เราจะทำอย่างไรถึงจะให้ได้ข้อมูลซึ่งเป็นจริงนะครับ เราต้องการแค่สมชายสมชายเข็มเงินเพียงคนเดียวนะครับ เราก็จะต้องคีย์หรือระบุรหัสนะครับ เป็น C ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แทนนะครับ ก็จะได้อ่าก็จะได้ผลที่ข้อมูลที่เราต้องการเพียงคนเดียวนะครับขึ้นมาสำหรับความหมายของคีย์นะครับ คีย์คืออะไร คีย์ก็คือคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์นะครับ หรืออาจจะเป็นหลายๆคอลัมน์มาประกอบกันนะครับ ซึ่งแต่ละคอลัมน์มีค่าไม่ซ้ำกัน ย้ำนะครับ คือไม่ซ้ำกัน คอลัมน์ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ในแต่ละแถวสามารถใช้คอลัมน์ในการระบุคอลัมน์อื่น ๆ ในแถวนั้นได้นะครับ คีย์นะครับมีสองคีย์มีสองประเภทนะครับสำหรับคีย์นะครับมีสองประเภทนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ primary key นะครับ หรือคีย์นอกนะครับอ่าหรือคีย์หลักขอโทษขออภัยนะครับ primary key นะครับ ก็คือคีย์หลักนะครับ ส่วน foreign key นะครับ ก็คือคีย์นอกนะครับ ครับผมหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อที่ สาม candidate key นะครับ candidate key คืออะไร คือคีย์ขนาดเล็กที่สุดที่ทำให้ข้อมูลในแต่ละ tuple ของ relation มีค่าของข้อมูลที่ไม่ซ้ำกัน ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่านะครับ candidate key เป็นส่วนพื้นฐานที่จำเป็นต่อ General Integrity Rule นะครับ เนื่องจาก candidate key จะเป็นเครื่องมือที่สามารถระบุตำแหน่งของแต่ละ tuple ใน relation ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างขึ้นมาว่า relation department ที่มีที่ไม่มีการกำหนด candidate key ดังตัวอย่างข้อมูลดังข้อมูล นี่นะครับคือตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่างนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า รายชื่อของอ่ะเราจะมาเปรียบเทียบตารางของ employee นะครับกับ department นะครับ ตารางของ employee relation ของ employee และ relation ของ department มีพนักงานที่ชื่อว่าสมเกียรติเจริญพรนะครับ มี department ไอ ดี คือ ศูนย์สอง นะครับ ซึ่งมาดูใน relation ของ department นะครับ จะระบุว่า relation อ่า ขออภัยครับ จะระบุว่า department ของนายสมเกียรติซ้ำกันมีข้อมูลที่ซ้ำกันนะครับ ก็คือ department ไอ ดี ศูนย์สอง นะครับ department ไอ ดี ศูนย์สอง นั่นก็คือจะไม่สามารถระบุได้ว่านายสมเกียรติเจริญพรนั้นอยู่ฝ่ายใดกันแน่นะครับ นั่นก็คือฝ่ายคอมพิวเตอร์กับฝ่ายการตลาดนะครับ ต่อไปนะครับ คุณสมบัติของ Candidate Key นะครับ Candidate คุณสมบัติของ Candidate Key นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ Candidate Key สามารถ สามารถใช้ใน relation ได้มากกว่า หนึ่ง relation นะครับอ่าสามารถใช้ได้มากกว่า หนึ่ง Candidate Key นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ สอง นะครับ Candidate Key นะครับ สามารถกำหนดเป็นสามารถกำหนดขึ้นจาก attribute เดียวหรือมากกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับ attribute ที่นำมากำหนดเป็น candidate key สามารถทำในสามารถทำให้แต่ละ tuple ใน relation มีค่าของข้อมูลที่ไม่ซ้ำกันได้นะครับ ต่อไปนะครับ สาม นะครับ ค่าของ candidate key จะต้องจะต้องไม่สามารถแยกออกเป็นคีย์ย่อยได้อีกแล้วนะครับอ่ะสี่นะครับ การกำหนด candidate key นะครับ ให้กับ relation จะไม่เกี่ยวข้องกับการกำหนด index นะครับ เนื่องจากโครงสร้าง index จะเป็นคีย์ทางกายภาพมากกว่าอยู่แล้วนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ primary key และ alternate key นะครับ primary key เป็นอ่า primary key คือคีย์ที่ใช้กำหนดให้กับ base relation แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุก base relation จะต้องมี primary key เนื่องจาก relation ก็ไม่ต้องการการอ้างอิงจาก relation อื่นนะครับ อย่างเช่นนะครับ relation work in out นะครับ ตัวอย่างนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น relation work in out นะครับ ที่ใช้จัดเก็บข้อมูลเข้างาน เข้าออกงานของพนักงานนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า การเข้าออกงานนะครับ จะมีเวลาที่ซ้ำกันนะครับ ก็คือ ส่วนนี้นะครับ จะมีเวลาที่ซ้ำกันนะครับ ซึ่งนะครับ อ่า ไม่ใช่แค่เวลานะครับ อาจจะมีข้อมูลที่ซ้ำกัน นะครับ ตัวนี้ก็สามารถซ้ำกันได้นะครับ เนื่องจากนะครับ เนื่องจากพนักงานที่เข้าออกงาน ที่เข้าหรือออกงานนะครับ อ่า รูดสองครั้ง เกิดจากการรูดบัตรสองครั้งนะครับ ซึ่งแล้วแต่อ่าซึ่งนะครับแล้วแต่ว่า ในจะในกรณีใดของพนักงาน ก็อย่างเช่น รูดบัตรไม่ติดนะครับ ก็อย่างเช่น การรูดบัตรไม่ติดหรือว่า ข้อมูลมันไม่ขึ้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับ relation นี้นะครับจึงต้องอาจึงไม่จึงไม่จำเป็นต้องมีการกำหนด key ขึ้นมาควบคุมการซ้ำซ้อนของข้อมูล นะครับ คุณสมบัติของ primary key นะครับหนึ่งนะครับ ข้อมูลของ attribute นะครับที่เป็น key หลัก จะมีความ จะมีความเป็นหนึ่งเดียว หรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งได้ก็คือ uniqueness นะครับกล่าวคือทุกๆแถวนะครับของตารางทุกๆ tuple ของตารางจะต้องมี อาจะต้องไม่มีข้อมูลของ attribute ที่เป็น primary key ที่ซ้ำกันนะครับสองนะครับ ต้องประกอบด้วยจำนวน attribute ที่น้อยที่สุด หรือ minimal minimally นะครับ minimally นะครับ แต่สามารถใช้ใน แต่สามารถใช้เป็นตัวชี้วัดเฉพาะเจาะจงหรืออ้างอิงถึง แถวหนึ่งใน relation ได้นะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ foreign key นะครับ foreign key นะครับ ได้แก่ attribute ใด attribute หนึ่งนะครับ ใน relation ที่อ้างอิงไปยัง attribute ที่ทำหน้าที่เป็น candidate key ของ relation นะครับ ที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างอ่าที่มีความสัมพันธ์กันระหว่าง candidate key กับ foreign key นะครับ เช่น ค่าของข้อมูลของ attribute อ่า department นะครับ department ไอ ดี นะครับ ของ relation employee นะครับ ตัวอย่างนะครับ อ่า นี่คือ relation ของ employee นะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นคีย์นอกนะครับ ตัวนี้ก็คือ คีย์นอก คีย์นอกก็คือ foreign key นะครับ อ่า นี่ก็คือ foreign key นะครับ เพื่ออ้างอิงนะครับ เพื่ออ้างอิงไปยัง attribute ของอ่า relation ของ department นะครับ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือนะครับ foreign key สามารถอ่า foreign key นะครับ จะต้องสามารถเชื่อมต่อกับ เชื่อมโยงกับอ่า relation ของ candidate key ได้นะครับ ส่วน relation ของ department นี่ก็คือ candidate key นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่ามันเชื่อมว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงนะครับ อ่าดูตัวอย่างนะครับ Department ไอ ดี นะครับ ของ foreign key นะครับ จะตรงกันกับอ่า Department ตัวนี้นะครับ ซึ่งดูตรงนี้ Foreign key กับ Candidate key นะครับ สามารถเชื่อมต่อกันได้ เชื่อมโยงกันได้นะครับ ส่งผลให้ข้อมูลทั้งสอง relation นะครับ มีความสัมพันธ์กัน เนื่องจากตัวอย่างของข้อมูลจะทำ อาจจะทำให้ทราบถึง จะทำให้ทราบถึงฝ่ายนะครับของ พนักงาน แต่ของแต่ละคนได้นะครับ นะครับ ครับผมหัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อที่หกนะครับ คือกฎ referential integrity นะครับ แนวคิดแนวคิดของ foreign key นะครับ ได้ถูกนำมากำหนด ที่ใช้กับที่ใช้ รักษาความสัมพันธ์ของข้อมูลที่เรียกว่า referential integrity นะครับ ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่กำหนดไว้ว่าฐานข้อมูลใดๆจะต้องไม่ปรากฏใน relation ที่มีข้อมูลที่มีค่าของ foreign key ที่ไม่ขึ้นกับ candidate key ของ relation นะครับ ต่อนะครับ การที่จะได้การที่จะให้ข้อมูล ใน foreign key สามารถอ้างอิงไปยัง candidate key ของ relation อื่นได้นะครับ นอก นักออกแบบฐานข้อมูลจะต้องกำหนดขึ้นเพื่อควบคุมการลบและแก้ไขของข้อมูลระหว่าง relation ที่สัมพันธ์กันด้วย foreign key เหล่านั้นนะครับ ที่เรียกว่า ที่เรียกกันว่ากฎ foreign key นะครับ ดังนี้นะครับหนึ่งนะครับ กรณีที่มีการลบในข้อมูล target relation นะครับ นักออกแบบฐานข้อมูล จะต้องเลือกการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งกับข้อมูลใน relation อ่ะ ขออภัยนะครับ Re reference referencing referencing relation นะครับ ดังนี้นะครับ หนึ่งให้ยก อ่าให้ยกเลิกการลบข้อมูลใน target relation นะครับสองนะครับ ให้ลบข้อมูลทั้ง ของ referencing และ target relation ที่มี foreign อ่า foreign key อ้างอิง อยู่ทั้งหมดนะครับ อ่าส่วน ข้อที่สองนะครับ กรณีที่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลใน ในส่วนของอ่า candidate key นะครับของ target relation ที่มีความสะที่มีความสัมพันธ์กับ foreign key ของอีก relation หนึ่งที่สัมพันธ์กันนะครับนักออกแบบฐานข้อมูลจะต้องเลือกการกระทำใดอย่างใดอย่างหนึ่งกับข้อมูลในส่วนของ foreign อ่า foreign key ของ referencing relation ดังนี้นะครับหนึ่งก็คือนะครับให้ยกเลิกการแก้ไขข้อมูลในส่วน candidate key ของ target relation นะครับสองนะครับให้แก้ไขข้อมูลในส่วนของ foreign key ของ referencing relation และส่วนของ candidate key ของ target relation นะครับที่ foreign อ่าที่ foreign key นั้นอ้างอิงอยู่ทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับ ครับผมหัวข้อต่อไปนะครับคือ null นะครับ null หรือค่าว่างนะครับ คือค่าที่ให้อ่าคือค่าที่ให้แก่ attribute หนึ่ง หนึ่ง ในกรณีที่ยังไม่พร้อมที่จะใส่ข้อมูลหรือการที่ทราบค่าของข้อมูล attribute นั้นๆนะครับดังนั้นนะครับเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวนะครับ จึงได้มีการกำหนดค่าสำหรับข้อมูลที่มีที่ไม่สามารถระบุค่าได้นะครับขึ้นมา ซึ่งเรียกว่า null นะครับ ดังนี้นะครับ ดังตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างของ null นะครับเป็นค่าที่แตกต่างจากช่องว่างนะครับ หรือศูนย์หรือจำนวนศูนย์เนื่องจากนะครับ null จะไม่มีค่าที่ปรากฏอยู่จริงในโลกนะครับ รวมทั้งเป็นค่าที่อ่ารวมทั้งเป็นค่าค่าที่แทนที่อ่าค่าที่แทนข้อมูลที่ไม่สามารถระบุค่าได้นะครับ ส่วนช่องว่างหรือจำนวนศูนย์นั้นนะครับ เป็นค่าที่ปรากฏอยู่จริงนะครับ จึงถือว่าเป็นค่าของข้อมูลที่ระบุค่าได้นะครับ นี่นะครับกฎของ Entity Integrity นะครับ กฎ N อ่า Entity Integrity นะครับ เป็นกฎที่ระบุว่า Primary Key นะครับของ Base Relation ใดๆนะครับ ห้ามมีค่าเป็น null นะครับ ซึ่งมีข้อมูลที่น่าสังเกตเกี่ยวกับกฎของ Entity Integrity ดังนี้นะครับหนึ่งนะครับ กฎนี้นะครับจะซ้ำอ่าจะใช้จะใช้กับ Base Relation เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ครอบคลุมอ่าไม่ได้ครอบคลุมไปยัง relation ประเภทอื่น เนื่องจาก relation ประเภทอื่นนะครับ อาจจะระบุให้เป็นให้ค่า primary key เป็น null ได้นะครับ สอง นะครับ กฎนี้นะครับใช้ใช้เฉพาะ primary key เท่านั้นนะครับ ไม่รวมถึงอ่าไม่รวมไปถึงอ่า candidate key ได้นะครับ ซึ่งอาจจะระบุให้มีค่าเป็น null ได้หรือ กล่าวอีกในหนึ่งว่า ถ้า candidate key นะครับ ที่กำหนดให้ข้อมูลสามารถมีค่าเป็น null ได้นะครับ candidate key นั้นจะไม่ถูกเลือกให้มาทำหน้าที่เป็น primary key ได้นะครับ ต่อไปนะครับ สาม นะครับ กฎนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเอ่อไม่จำเป็นจะต้องระบุให้กับ primary key ของ base relation เท่านั้นนะครับ แต่สามารถนะครับนำไปกำหนดให้กับ ทุก attribute ของ base relation ได้เช่นเดียวกันนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อ foreign key กับ null นะครับ foreign key กับ null นะครับ จากกฎจากกฎ relation นะครับ จากกฎ relation integrity นะครับ ที่ระบุไว้ว่าฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลใดๆจะต้องไม่มีจะต้องไม่มีข้อมูลที่มีค่าของ foreign key ที่ ไม่ขึ้นกับ relation อื่นนะครับ ดังนั้นนะครับจึงกล่าวได้ว่า foreign key นะครับ foreign key ของทุก relation จะต้องมีค่าที่สามารถอ้างอิงไปยัง relation key ของ อ่าขออภัยนะครับ อ้างอิงไปยัง candidate key ของ relation key อ่า relation อื่นได้นะครับ ดังตัวอย่างนะครับ ความสัมพันธ์ในลักษณะ self re อ่า referencing ของ entity employee ที่มีตัวอย่างข้อมูลดังนี้นะครับนี่แหละตัวอย่างครับ อ่า ในตัวอย่างนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า ตรงนี้นะครับ ไม่มี ค่าของ อ่าไม่มีรหัสของ เอ็ม อาร์ จี employee นะครับ ก็เพราะว่า นั่นก็เพราะว่านะครับ จันจิรานะครับ จันจิราแจ้งเกิดนะครับ เพศหญิง อ่าเริ่มใหม่นะครับ นั่นก็คือนะครับอ่า employee ไอ ดี ศูนย์ศูนย์สาม ของเธอนะครับ คือจันจิราแจ้งเกิดเพศหญิงนะครับ รายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่ไม่มี เอ็ม อาร์ จี Employee นะครับ นั่นก็เพราะว่า เธอเป็นหัวหน้าของ ทุกคนที่อยู่ใน relation นี้นะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดนะครับทั้งสาม ทั้งสามคนนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นลูกน้องของ จันจิราแจ้งเกิดนะครับ ในกรณีที่กำหนดให้ foreign key นะครับ สามารถมีค่าเป็น null ได้นะครับ กฎของ foreign key นะครับ จึงจะต้องมีการเพิ่มขึ้นมาใหม่ดังนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ กรณี foreign key นะครับ เป็น composite key นะครับ และมีค่าเป็น null แล้วทุก attribute ที่ประกอบกันเป็น foreign key นะครับ นั้นจะต้องมีค่าเป็น null ด้วยเช่นกันนะครับ สอง นะครับ foreign key นะครับ ในส่วน กฎ foreign key ในส่วนการลบข้อมูล target relation จะต้องอาจะต้อง เพิ่มทางเลือกให้กับนักออกแบบฐานข้อมูลเลือกการทำ ดังนี้นะครับ นั่นก็คือให้ลบข้อมูลของ target relation ได้นะครับ แต่ต้องกำหนดให้ค่า foreign key ของ referencing relation ที่อ้างถึงกันนะครับ นั้นมีค่าเป็น null แทน ครับ สามนะครับ foreign key ในส่วนของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงของข้อมูลในส่วนของ อ่า candidate key นะครับ ที่มีความสัมพันธ์กับ foreign key ของ relation หนึ่ง ที่สัมพันธ์กัน จะต้องเพิ่มทางเลือกให้กับนักออกแบบฐานข้อมูล เลือกทำได้ดังนี้นะครับ นั่นก็คือให้แก้ไขข้อมูล ในส่วน candidate candidate key ของ target relation ได้นะครับ แต่ต้องกำหนดให้ค่าของ foreign key ของ referencing relation ที่อ้างถึงนั้นมีค่าเป็น null แทนนะครับ ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ